คือการทำ อี วี เอ หรือออกไปทำ Spacewalk ในชุดอวกาศสีขาวที่เราคุ้นตากันเนี่ย ชุดมันดูหนา มันต้องออกไปทำในระยะเวลายาวนานนะครับ ปัจจุบันที่เราเห็นกันก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเลย
อืม
ทำให้แบบพออยู่ในชุดแน่นนานๆนะครับ มันก็จะมีความร้อนที่เกิดขึ้นสะสมขึ้นมา อากาศที่ร้อนจากฝั่งที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ หรืออากาศที่เย็นแบบหนาวเหน็บในฝั่งที่ไม่โดนนะครับ ทำให้เขาก็เลยมีการพัฒนาตัวเทคโนโลยีอย่างตัวของ Outlast เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นผลพลอยได้มานะครับ
สวัสดีครับ ผมแอดณนนท์ครับ
สวัสดีครับ ผมแอดกอนเคทีครับ
เวลาที่เราสองคนไลฟ์กันดึกๆเนี่ย เวลา SpaceX ปล่อยจรวดหรือว่าอะไรเงี้ยครับ หลายคนก็จะชอบทักเรามาว่าพี่ๆสองคนเนี่ยไม่นอนกันบ้างเหรอ <laughs> ความจริงก็คือ
ก็นอนครับแต่
ครับ ความจริงนอน
ตารางเวลานอนเราก็จะแปรผันกับ <laughs> ช่วงเวลาที่มีอีเวนต์ต่างๆนะครับ
อืม ใช่ครับ ซึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าพูดกันตามตรงเนี่ย ก็คือมันก็ไม่ดีเนาะ การอดหลับอดนอนเนี่ย แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราได้นอนเนี่ย
ใช่
มันก็มีสิ่งที่เราควรจะต้องทำชดเชยก็คือการนอนในแต่ละชั่วโมงของเราเนี่ย ก็จะต้องมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ ซึ่งแน่นอนว่าจริงๆแล้วเราสองคนเนี่ย ก็ประสบปัญหากับการนอนมาทั้งคู่เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนไม่เป็นเวลา <laughs> นอนหลับหลับตื่นตื่น นอนแล้วบางทีก็รู้สึกว่าเหงื่อออกตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัว
ใช่
จะบางทีนะ พี่ก็จะเป็นแบบเราห่มผ้า คือตอนแรกเราก็หนาว แต่พอเราเอาผ้ามาห่มเนี่ย
ก็ร้อนเกินไป
เออ แล้วพอเราเอาผ้าออกอีก
ก็หนาวอีกรอบ <laughs> ไม่มีความพอดีเลยครับ
<laughs> นะครับ วันนี้เราสองคนก็เลยจะมาเล่าเรื่องของแบรนด์ชุดเครื่องนอนนะครับ ที่มีชื่อว่า Lunio ครับ
เนื่องจากว่าทาง Lunio นะครับ ได้มีการนำเทคโนโลยีที่เป็น spin-off จากการสำรวจอวกาศเนี่ย
อืม
มาใช้กับสิ่งเหล่านี้เลยนะครับ
อืม ซึ่งถ้าใครติดตามกับ SPACETH อยู่แล้วนะครับ เราก็จะพบว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีของสิ่งที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้เนี่ย ก็ล้วนแต่มาจากอวกาศเป็นผลผลิตจากอวกาศกันทั้งนั้นเลยนะครับ
อวกาศ ใช่
ซึ่งก่อนอื่นก่อนที่จะมารู้เรื่องราวของผ้าห่มแล้วก็หมอนที่เรามารีวิวกันในวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวก็จะต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังถึงตัวเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Outlast นะครับ
ก็คือตัว Outlast เนี่ยครับ เราย้อนไปในสมัยที่นักบินอวกาศเนี่ยขึ้นไปสู่อวกาศกันใหม่ๆนะครับ
อืม
คือการทำ อี วี เอ หรือออกไปทำ Spacewalk ในชุดอวกาศสีขาวที่เราคุ้นตากันเนี่ย ก็จะเห็นว่าโหชุดมันดูหนา มันต้องออกไปทำในระยะเวลายาวนานนะครับ อย่างแบบปัจจุบันที่เราเห็นกันก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเลย
อืม
ทำให้แบบพออยู่ในชุดแน่นนานๆนะครับ มันก็จะมีความร้อนที่เกิดขึ้นสะสมขึ้นมา
เพราะว่าตัวจริงๆแล้วตัวร่างกายของเรานี่แหละที่เป็นตัวที่ผลิตความร้อนเองด้วย
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ยังไม่รวมถึงปัจจัยจากภายนอกทั้งอากาศที่ร้อนจากฝั่งที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ หรืออากาศที่เย็นแบบหนาวเหน็บในฝั่งที่ไม่โดนนะครับ
อืม แล้วถ้าเราต้องอยู่ในชุดที่ ทำให้เราต้องแบบโอ้โหอบร้อนอยู่ในนั้นเนี่ย
ใช่
คือไม่ไหวแน่ๆนะครับทาง NASA เขาก็เลยได้คิดค้นเทคโนโลยีตัวนี้ขึ้นมา
ครับ อย่างตัวของ Outlast เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นผลพลอยได้มานะครับ ในช่วงที่เรากำลังส่งนักบินอวกาศขึ้นไปสู่อวกาศอย่างบ่อยๆ และก็ยังในตอนนี้ยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ว่าแบบในอนาคตข้างหน้าที่เราจะส่งมนุษย์ออกเดินทางกลับไปสู่ดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่ง รวมทั้งมุ่งหน้าไปสู่ดาวอังคารเนี่ย
ครับ
เราอาจจะได้เห็นเทคโนโลยีตัวนี้ถูกนำไปใช้งานจริงๆด้วยก็เป็นได้นะครับ
อืม แต่ว่าถ้าฟังจากที่กรเล่าเมื่อกี้นี้แล้วเนี่ยทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าตัวเทคโนโลยี Outlast เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับต้นต้องเล่าให้ทุกคนฟังถึงเรื่องของหลักเทอร์โมไดนามิกเบื้องต้นก่อนเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโลกหรือว่าในจักรวาลของเราเนี่ยมันไม่ได้มีสิ่งที่เรียกว่าความเย็น
อ่า
เออมันมีแค่ร้อนมากกับร้อนน้อยเท่านั้นนะครับ
อืม
ให้คุณผู้ชมลองนึกภาพว่าเวลาที่เราเอาตัวน้ำแข็งนะครับใส่เข้าไปในน้ำใช่ไหมครับถามว่าทำไมน้ำที่มันอยู่ในอุณหภูมิห้องเนี่ยทำไมพอเราเอาน้ำแข็งใส่เข้าไปเนี่ยมันถึงได้มีอุณหภูมิที่ลดลง ที่เป็นแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าตัวน้ำแข็งนะครับมันจะทำหน้าที่ที่จะดึงเอาความร้อนที่มันอยู่ในน้ำนะครับเข้ามาในตัวเองในขณะเดียวกันตัวน้ำแข็งเนี่ยมันพอมันได้รับความร้อนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจากสถานะเนาะน้ำแข็งก็จะละลายออกมาใช่ไหมครับ
อ่า
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วตัวน้ำแข็งเนี่ยมันเป็นตัวที่ดึงเอาความร้อนเนี่ยเข้ามาจากตัวของน้ำนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีของ Outlast เนี่ยครับเขามีสิ่งที่เรียกว่า Thermocool นะครับ Thermocool เนี่ยก็คือการที่ตัว material ที่เราใช้เนี่ยมันได้ดึงดูดซึมซับเอาความร้อนจากตัวร่างกายของเราเนี่ยที่ร่างกายของเราปลดปล่อยออกมาเนี่ยแล้วก็กลับคืนครับซึ่งหลักการทำงานของมันเนี่ยก็จะคล้ายๆกับที่ต้นเล่าไปว่าเป็นการทำงานของน้ำแข็งกับน้ำในการดึงเอาอุณหภูมิเข้าไปครับ ซึ่งถามว่าการนอนเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับความร้อนมันเกี่ยวอะไรกับเทอร์โมไดนามิกเนาะ มันอาจจะแบบดูไกลกันมากๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ต้นเล่าไปเมื่อกี้นี้ว่าเวลาที่บางทีเรานอนเนี่ยแล้วเราก็บางทีเราเปิดแอร์หนาวอยู่แล้วแล้วเราก็มาห่มผ้าเนาะแล้วกลายเป็นว่าเราก็ต้องตื่นมาบางทีตื่นมาเหงื่อออกอะไรเงี้ยอย่างตัวต้นเองเนี่ยก็จะเป็นบ่อยมากนะครับก็เพราะว่าจริงๆแล้วผ้าห่มทั่วไปที่เราใช้กันเนี่ยครับหน้าที่ของมันก็คือการป้องกันไม่ให้ความร้อนจากตัวเราเนี่ยมันออกไปสู่สภาพแวดล้อมนึกออกไหมแต่ว่าทางเทคโนโลยี
ผมภาพ ใช่
Outlast เนี่ยมันเป็นการที่เราเอาความร้อนจากตัวของเราเข้าไปอยู่ในตัวผ้าห่มแล้วผ้าห่มก็คืนทำให้จริงๆแล้วเนี่ยการนอนที่สบายเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าอุณหภูมิจะต้องเย็นหรือว่าจะต้องร้อนแต่มันคืออุณหภูมิที่เย็นพอดีไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป less overheating ร้อนน้อยลง less chilling ลดความหนาวเย็น
Less perspiration ลดการเกิดเหงื่อ More comfort สบายยิ่งขึ้น Not too hot not too cold just the right ก็ไม่ร้อนหรือไม่เย็นเกินไปครับ เป็นอุณหภูมิที่กำลังพอดี
อืมนะครับ สินค้าที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับก็ได้แก่หมอนสามใบนะครับและก็ผ้าห่มอีกหนึ่งผืนซึ่งต้องบอกให้ทุกคนรู้นะครับว่าทั้งสี่อย่างเนี้ยที่เราจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยมีเทคโนโลยี Outlast ที่เติ้ลเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้นี้ทุกตัวเลยนะครับ
ครับและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือเส้นใย Lumia Fiber นะครับเส้นใยของ Lumia Fiber นะครับเป็นเส้นใยเกรดพรีเมียมเลยซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่มีกลิ่นและก็ไม่หนักนะครับ
อืม อืม
โดยตัว Lumia Fiber เนี่ยครับก็ยังสามารถระบายอากาศได้ดีทำให้มันไม่เป็นที่สะสมของฝุ่นเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ซึ่งอันที่จริงก็เหมาะกับทุกคนอยู่แล้วนะครับอันนี้
อืม ใช่ ครับจริงๆโรคภูมิแพ้เนี่ยเป็นโรคที่ไม่รู้เป็นอะไรฮิตกันมากเลยทุกคนเป็นเป็นไหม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 
ยังยัง อ่ะมี หลังกล้องนี่เป็น
<laughs> หลังกล้องนี่เป็นกันหมดเลยนะครับ
สตาฟเป็นหมดเลยครับ
เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนมาค่อยๆดูกันไป
ก็เดี๋ยวทีละอันเลยนะครับ
ทีละอันอ่านะครับโดยเริ่มจากตัวผ้าห่มก่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ผ้าห่มที่เรากำลังใช้กันอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นผ้าห่มที่มีชื่อว่า Adaptive Cooling Duvet นะครับซึ่งก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Outlast ที่ต้นเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ซึ่งคุณสมบัติของมันเนี่ยก็อย่างที่บอกเลยว่าตัวผ้าห่มเนี้ยมันถูกออกแบบมาให้ดึงเอาความร้อนจากร่างกายของเราเนาะแล้วก็กลับคืนไปสู่ในสภาพแวดล้อมทำให้เวลาที่เรานอนเนี่ยแล้วเราก็แบบพลิกตัวไปพลิกตัวมาตอนกลางคืนนะครับหรือว่าเวลาที่เรานอนเปิดแอร์หรือว่าอากาศหนาวเกินไปร้อนเกินไปเนี่ยตัวผ้าห่มเนี่ยก็จะช่วยเก็บอุณหภูมิของเราให้คงที่ทำให้เรานอนหลับสบายตลอดคืนครับโดยที่ตัวผ้าห่มนี้เนี่ยนอกจากจะใช้เทคโนโลยี
อืม
Outlast ที่ต้นเล่าให้ฟังไปแล้วเนี่ยครับเขาก็ยังมีการจัดเรียงของเส้นใยนะครับที่คงตัวเสมอกันทำให้ตัวผ้าห่มเนี่ยมันคืนรูปง่ายนะครับเวลาที่เราเอามานอนเนี่ยก็จะสบายมากขึ้นครับ โอเคทุกคนหลังจากที่เราดูผ้าห่มกันไปแล้วทีนี้มาดูเรื่องของหมอนบ้างนะครับทาง Lunio เนี่ยเขาออกแบบมาถึงสามแบบด้วยกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ทั้งสามแบบอยู่กับเราแล้วนะครับออกแบบมาสำหรับรองรับความต้องการของคนในสามสไตล์เลยนะครับก็ชอบแบบไหนก็เดี๋ยวเราลองค่อยๆพากันดูนะครับคุณผู้ชมอาจจะลองนึกไว้ในใจก่อนว่าชอบรุ่นไหนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่ ครับก็เริ่มที่อันนี้เลยนะครับอันนี้เป็นหมอนแบบ
อืม
Ergo Pillow นะครับ ตรงนี้อาจจะช่วยลดแรงกดทับที่บ่าและไหล่ทำให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยเวลานอนแล้วมันจะเป็นเส้นตรงนะครับไม่ไม่มีอาการปวดที่บริเวณดังกล่าว
อืมจะเห็นว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยคือเป็น memory foam เนาะเวลาที่เรากดลงไปเนี่ยมันก็จะมีความพยายามในการคงรูปของมันอยู่
ใช่ สามารถนอนได้ทุกท่าเลยนะครับไม่ว่าจะ
เออ
นอนหงายนอนตะแคงอะไรนะ
นอนคว่ำอย่างนี้ได้ไหม
อ่าก็ถ้าหายใจได้
<laughs> อาจจะหายใจไม่ออก
<laughs> หายใจได้ก็ได้
โอเคนะครับ อืมทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ
นี่ ครับ
ก็ตัวนี้นี่โอ้หน้าตาเขาก็จะดูคล้ายกับหมอนธรรมดาทั่วไปเลยเนาะ
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาอาจจะเหมือนดูธรรมดาแต่ว่าตัวหมอนเนี่ยครับที่มีชื่อว่าไฮบริดเนี่ยเขาก็เป็นส่วนผสมระหว่างตัวหมอนที่เป็น Ergo Support นะครับกับหมอนอีกตัวหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะพาดูกันไปอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย
ครับ
อย่างที่เห็นกันว่าคุณสมบัติมันก็จะเหมือนหมอนทั่วๆไปอะครับแต่ว่าสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็คือแบบนี้เลยนะครับ
ถอดมาจากอันนี้ไว้เลย
ใช่นะครับก็เป็นตัวที่เป็นคุณสมบัติของ Memory Foam อยู่นะครับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ชอบนอนตะแคงนะครับเพราะว่าเวลาที่เรานอนตะแคงเนี่ยเราก็อยากจะได้ความนุ่มความสบายของหมอนเนี่ยเวลาเรานอนเนาะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังห่วงในเรื่องของต้นคอหลัง
ใช่
ไหล่อะไรต่างๆของเราเนี่ยหมอนตัวนี้เนี่ยก็จะยังคง support ตัวร่างกายของเราอยู่นะครับแต่ก็มีความนุ่มสบายนะครับเป็นหมอนที่หลายคนน่าจะชอบจริงๆเราชอบตัวนี้มากเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอเค
อืม เออ
สุดท้ายนะครับก็ตัวนี้
นี่
อันนี้นิ่มมากนะครับ
โอ้
ก็ตัวนี้ครับเขาก็จะมีชื่อรุ่นว่า Cloud นะครับซึ่งก็ตามชื่อเลยครับนุ่มเหมือนเมฆเลยครับคุณสมบัติก็อย่างที่บอกไปนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบนอนหมอนนุ่มๆนะชอบ เอามากอดเอามาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็ยังมีการออกแบบอย่างที่บอกไปว่าสินค้าทั้งสามตัวนะครับทั้งหมอนที่ตัวที่เป็น Ergo Support ตัวที่เป็น Hybrid แล้วก็ตัวที่เป็น Cloud เนี่ยครับทั้งสามตัวเนี่ยใช้เทคโนโลยีแบบเดียวกันนะครับก็คือตัว Outlast ชอบตัวไหน
ก็ของกร
พี่จองพี่จองอันนี้
พี่เอานะ
พี่จองอันนี้
อ่า
<laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบนอนตะแคงนะแล้วก็พี่ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเป็นหรือเปล่าเวลาที่เรานอนอย่างเงี้ยเราก็จะแบบชอบเอาหมอนไปแบบเอาเอามือเนี่ยไปคลึงคลึงใต้หมอนอะไรอย่างเงี้ยคือมันให้ความรู้สึกว่าแบบเออมัน
ของกร เป็นไงครับ
cozy อ่ะมันสบายอ่ะถ้ามาใช้แบบนี้เนี่ยโอเคมันดู
อ่า มัน
healthy มากเลยก็จริงแต่สำหรับพี่เนี่ยพี่เอาแขนไปวางก็จะแบบ
เอาเข้าไปไม่ได้
เออเข้าไปไม่ได้เนาะ
อ่า
อืม
ของกรกรยังค่อนข้างโอเคกับตัวนี้อยู่คิดว่าแบบเออพอลองลองเล่นลองนอนตัวเนี้ยดูแล้วอะเออมันมันสบายนะมันเหมาะอยู่อ่าครับ
ชอบอันนี้เอาอันนี้ไปเลยเดี๋ยวพี่เอาสองอันเพราะว่านอกจากว่าพี่จะชอบอันนี้ที่มันมีในคุณสมบัติของการแบบลองลองต้นคอของเราแล้วเนี่ยพี่ก็ยังชอบนอนแบบนุ่มๆด้วย
อ่า
เออเอาไว้สลับกันใช้
อื
อ่า
ม
เอาไปเลยอันเดียวนี่พี่เอาสองอันนี้จองจองจอง
อ่ะได้
ฟังคุณสมบัติกันมาขนาดนี้ครับหลายคนก็อาจจะอยากรู้ราคากันแล้วนะครับรีวิวที่ดีต้องมีราคาเนาะอ่า
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็สำหรับผ้าห่มตัว สามจุดห้า ฟุตเนี่ยนะครับที่ผ้าห่มแบบนี้เลยนะฮะ
นี่
สามจุดห้า ฟุตเนี่ย ราคาปกตินะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับลดเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ
อืม
ในขณะที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับเป็นขนาด ห้าจุดหก ฟุตนะครับราคาเดิมอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตอนนี้เขาลดราคาอยู่ที่แค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ
ก็มาดูที่ราคาของหมอนนะครับจากหมอน Ergo เนี่ยลดจาก สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
อืม
ตัวไฮ
ตัวไฮบริดนี่ตัวนี้
ก็ลดเหมือนกันเลยนะครับจาก
ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเหลือแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
อืมนะครับ
แล้วก็
ในขณะที่แบบ Cloud นะครับนิ่มสบายหลายคนต้นเชื่อว่าน่าจะชอบตัวนี้นะครับราคาเขาตั้งมาที่
ของคลาว
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทตอนนี้ลดเหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับของดีราคาหลักร้อยดีต่อสุขภาพแล้วก็มั่นใจได้ว่านอนทุกคืนเนี่ยหลับสบายแน่นอนครับเหมือนนอนอยู่บนก้อนเมฆเลย
อืม
โอเค ก็หลังจากที่ได้ดู Product ทั้ง สี่ ตัวกันไปแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงมั่ง
โหแบบ เห็นแต่อันแล้วรู้สึกว่าแบบเออ
อืม
ช่วงเวลาที่ผ่านมาเราไม่ไม่ได้แบบใส่ใจกับการนอนเราเลย
จริง
เราคิดว่าเออนอนก็แค่นอนก็
ยังไงก็นอนไปก็ได้หมอนก็ได้ที่นอนก็ได้
ทิ้งตัวลงนอน
จะนอนท่าไหนก็ได้ นอนคว่ำนอนตะแคงนอนตามพื้นกลิ้งอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ได้มาเห็นอะไรแบบนี้พี่ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการนอนเนี่ยมันคือการพักผ่อนในแต่ละวันเนาะ คือในแต่ละวันเนี่ยเราทำงานกันตั้งกี่ชั่วโมง แล้วการนอนเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการชาร์จพลังเพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีความพร้อมในการไปทำงานในวันถัดไปนะครับ
ใช่ ใช่ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าลงทุนครับเมื่อเทียบกับหลายๆอย่างเนี่ยมันเหมือนสุขภาพเราไม่ว่าจะเป็นพวกท่าทางการนอนเนี่ยหรือแม้แต่อุณหภูมิสิ่งปัจจัยต่างๆเนี่ยมันมีผลต่อการนอนอย่างมีประสิทธิภาพใช่
อืม อืม การนอนของเราหมดเลย สำหรับใครที่ต้องการที่จะเลือกดูชุดเครื่องนอนของทาง Lunio นะครับ ซึ่งนอกจากชุดเครื่องนอนที่เราดูให้ทั้ง สี่ ตัวแล้วนะครับ เขาก็ยังมี Product อีกอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการนอนเยอะแยะมากมายเลยครับ ให้เราได้ไปเลือกเพื่อปรับรักษาสุขภาพในการนอนของเรากันนะครับ ที่เว็บไซต์ lunio dot co dot th แล้วก็ทาง Facebook Lunio Thailand ครับ วันนี้ผมเติ้ลแอดณัฐนนท์ครับ
ครับผมกรณ์แอดกังเคทีครับ
ลาทุกคนไปก่อนขอให้นอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ